สวัสดีค่ะสาวอุบล Channel ค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านค่ะมื้อนี้อากาศดีดีค่ะลมเย็นสบายไปชมบรรยากาศหลังบ้านพร้อมๆกันค่ะกับสาวอุบลไป let's go พาชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะมื้อนี้ คุณนกบินอยู่พุ่นค่ะ ด้านหลังจะเป็นต้นไม้อพาร์ตเมนต์เยอะ นกฮ้องแซวแซวอยู่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ นกมันชอบมานอน ชอบมาอยู่ อาหารการกินก็หลายค่ะ อาหารของนก ของนก ของกระรอกกระแต ทางช่องเราก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมค่ะ เมียฝรั่งซิดนีย์ออสเตรเลีย อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมค่ะพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย เบิ่งบรรยากาศค่ะ มันก็จะแตกต่างกันกับทางเมืองไทย อยู่นี่ก็มีแต่ตึก มีแต่อพาร์ตเมนต์ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสดีดีค่ะมื้อนี้ ข้างล่างก็จะเป็นถนนค่ะ ต้นไม้หลายหลายค่ะ รถบัสมาแล้วค่ะ ทางม้าลาย รถก็สิจอด คนก็สิเดินผ่าน อันนี้คนที่ข้ามถนนจั่งซี้ทางม้าลายสิจะบ่จอด ปรับเด้อค่ะ ก็ต้องจอด อากาศดีแต่ว่าบ่ได้ไปออกไปทะเลค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็ไปได้แค่ทะเล ไปย่างทะเล ออกกำลังกายอยู่ที่ทะเลเนาะค่ะ ทางช่องเราสาวอุบลก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เพราะว่ามื้อนี้วันพ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานวันจันทร์ อังคาร วันพุธค่ะ เฮ็ด เฮ็ดงานเสร็จก็สี่โมงแลงห้าโมงแลง เพราะว่าอาทิตย์ก็สิตกดินแล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ค่ะ บ่ทันได้เบิดหน้าหนาวเดะค่ะ ออสเตรเลีย เดือนกันยา ตุลาก็ยังหนาวยังเย็นอยู่ มันหนาวยาวค่ะ อยู่ออสเตรเลีย อยู่ซิดนีย์ค่ะ อยู่ซิดนีย์ สาวอุบลนี่อยู่ซิดนีย์ อยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ เพราะว่าออสเตรเลียมันเป็นเมืองใหญ่ และแต่ละรัฐนี่อากาศมันสิบ่คือกัน คืออยู่ทางควีนส์แลนด์อากาศก็จะบ่ค่อยหนาวค่ะ อากาศก็จะอุ่นทางเพิร์ธจั่งซี้นะค่ะ ทางเมลเบิร์น เพราะสาวอุบลอยู่ซิดนีย์ค่ะ ขอบคุณหลายหลาย เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของสาวอุบลค่ะ ที่เขาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ คุณกา กาได้ยินบ่ค่ะ ได้ยินเสียงการ้อง นกหนูปูปีกหลายหลาย บินอยู่พู้นค่ะ ชวนกันอยู่พู้นกา นก อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมค่ะ มื้อนี้ทางช่องสาวอุบลก็สิลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังแรงใจทางช่องสาวอุบลแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ